วันนี้พามาเดินห้างตั้งฮั่วเส็งธนบุรีกันค่ะ ตั้งฮั่วเส็งธนบุรีเนี่ยเป็นห้างที่อยู่มานานมากเลยค่ะ เราเคยมาเดินบ่อยเลยสมัยเด็กๆ เพราะว่าอยู่ใกล้กับบ้านอาม่า แต่พอโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้มาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะติดไปแต่ห้างใหญ่ๆที่เปิดใหม่แทน มาถึงแล้วก็รู้สึกคิดถึงอดีตมากเลย คือรู้สึกเหมือนได้ย้อนวันวานกลับไปเลยอะค่ะ ของที่ขายนะคะก็ยังคงมีความวินเทจอยู่อย่างสมุดฉีกเนี่ย สมัยก่อนบ้านอาม่าใช้เยอะมาก แต่ว่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอะสมัยก่อนมันจะมีรอยผุให้ฉีก แล้วก็กระดาษก๊าซสีที่ใช้ทำปกรายงานค่ะแต่ก่อนใช้บ่อยมาก ไม่รู้เด็กสมัยนี้ยังใช้กันอยู่ไหมนะ แล้วก็ที่ตั้งฮั่วเส็งสาขาธนบุรีนะคะ เขาก็จะมีเวิร์กช็อปการทำงานฝีมือด้วย คือถ้าซื้ออุปกรณ์ของเขาก็สามารถมาเวิร์กช็อปเรียนได้ฟรีเลย แต่ตอนที่เราไปมันเป็นช่วงห้างใกล้ปิดแล้วนะ ก็เลยดูไม่ค่อยมีคน แล้วก็ดูแบบห้างเงียบเหงามากเลยอะเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออต่อไปมาซื้อของที่ห้างนี้บ้างดีกว่ากระจายรายได้ห้างเล็กๆกันบ้างนะคะ